โปรแกรมจิต คำพูดทรงพลัง ถ้าคุณพูดกับตัวเองในทุกวันจะสร้างความสำเร็จ ให้คุณดึงดูดโชคดีเข้ามาสู่ชีวิตค่ะ จิตใต้สำนึกของคุณจะจดจำแต่ถ้อยคำเชิงบวก ตอกย้ำซ้ำๆกับจิตใต้สำนึกด้วยประโยคดีๆนะคะ เรามาเริ่มกันเลยค่ะ วันนี้เป็นวันโชคดีสำหรับฉัน ฉันมองเห็นโอกาสดีๆในทุกสถานการณ์ ฉันเป็นคนโชคดีตลอดทั้งวัน ไม่ว่าฉันจะทำอะไรก็สำเร็จ ราบรื่น ฉันได้เจอแต่ผู้คนที่เป็นกัลยาณมิตร วันนี้ผู้คนให้ความสนับสนุนฉันเป็นอย่างดี ฉันเดินทางไปที่ไหนก็ปลอดภัยราบรื่น ฉันเป็นแรงบันดาลใจให้กับผู้คนที่ได้พบเห็นฉัน วันนี้เงินทองหาง่ายมากสำหรับฉัน ฉันพูดจาอะไรกับใคร ผู้คนต่างก็ชื่นชอบในตัวฉัน ฉันร่ำรวยมากขึ้นในทุกวัน ฉันมั่งคั่งเพิ่มขึ้นในทุกๆด้าน ฉันดึงดูดผู้คนที่ดีเข้ามาในชีวิต ฉันมีความสามารถ ฉันฉลาด ฉันทำได้ ฉันเปิดรับโชคลาภแล้วในวันนี้ เงินทองหลั่งไหลเข้ามาหาฉันได้อย่างง่ายดาย ฉันเป็นคนหาเงินเก่ง เงินทองหาง่ายมากสำหรับฉัน ฉันยอดเยี่ยม ใครที่ได้เจอฉัน คนนั้นโชคดี ฉันอยู่ในโลกที่มั่งคั่งเหลือเฟือ โลกนี้มีสิ่งที่ดีมากมายเพียงพอสำหรับทุกคน ฉันมีศักยภาพที่ยอดเยี่ยม ฉันเก่งและสุดยอด ธุรกิจที่ฉันทำ ทำให้ฉันหาเงินได้มากมายสบายๆ ฉันอนุญาตให้ตัวฉันเองเป็นคนมั่งคั่งร่ำรวย ฉันเป็นแม่เหล็ก ดึงดูดแต่เรื่องราวที่ดีเข้ามาสู่ชีวิต ฉันเป็นคนมีความสามารถและมีเสน่ห์ ฉันมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง ฉันเป็นคนกล้าหาญ ฉันมีสมองเศรษฐี ฉันทำอะไรก็ประสบความสำเร็จได้ง่าย ทุกสิ่งที่ฉันทำ ทำให้ฉันได้เงินทองมาได้อย่างง่ายดาย ฉันหาเงินจากศักยภาพ ความสามารถ และไอเดียสร้างสรรค์ของฉัน เงินทองหลั่งไหลเข้าบัญชีของฉันแม้ในยามหลับ ฉันหาเงินได้จากโทรศัพท์มือถือเครื่องเดียว ฉันเป็นคนร่ำรวย เงินรักฉัน และฉันก็รักเงิน ฉันคู่ควรกับสิ่งที่ดีในทุกๆวัน ฉันมองเห็นอย่างทะลุปลุโปร่งว่าฉันเป็นคนประสบความสำเร็จ ทุกๆวัน ฉันสร้างมูลค่าให้กับผู้อื่น และโลกให้รางวัลแก่ฉันเป็นความมั่งคั่งมหาศาล ฉันมีสมองเงินล้าน ฉันเป็นยอดคนระดับตำนาน ฉันเป็นนักผลิตไอเดียเงินล้าน ฉันหยิบจับอะไร ฉันคิดสิ่งใดก็เป็นเงินเป็นทอง ฉันมีจิตที่ยอดเยี่ยม ทรงพลัง ฉันเป็นแม่เหล็กดึงดูดความเจริญรุ่งเรือง ฉันชื่นชมคนรวย เพราะฉันก็คือคนรวย ฉันมีสมองเศรษฐี ฉันคู่ควรกับเงินร้อยล้าน เงินทำงานหนักเพื่อฉัน และทำให้ฉันมีเงินมากขึ้น สมองอัจฉริยะของฉัน คิดหาหนทางให้กับเรื่องราวที่ท้าทายได้เสมอ ฉันเต็มใจเปิดรับเงินจำนวนมหาศาลเข้ามาในชีวิต ฉันดึงดูดโชคลาภในทุกทิศทาง ฉันสวยจากภายในสู่ภายนอก ฉันเป็นคนโชคดีด้านการเงิน ฉันมีสมองเงินล้าน วันนี้เป็นวันเริ่มต้นที่ดีของฉัน ฉันเป็นคนมั่งคั่งและร่ำรวย ฉันพูดจาไพเราะและฉันเป็นคนมีเสน่ห์ ทุกๆเช้า ฉันตื่นมาพร้อมกับความรู้สึกมั่นใจและเต็มเปี่ยมไปด้วยพลัง ฉันมีจิตเศรษฐี ฉันอนุญาตให้ตัวฉันเองเป็นคนประสบความสำเร็จ ปีนี้เป็นปีทองของฉัน ฉันคิดทำสิ่งใดก็เป็นเงินเป็นทอง ฉันทำธุรกิจอะไรก็สำเร็จ เงินทองหาง่ายมากสำหรับฉัน ฉันขอบคุณเงินทองที่ฉันมีอยู่ในตอนนี้ และเงินที่กำลังเดินทางเข้ามาหาฉันอีกมากมาย ฉันสมควรแล้วที่จะร่ำรวย เพราะฉันสร้างคุณค่าให้กับผู้อื่น ฉันขอบคุณวันใหม่ เพราะวันนี้เป็นวันที่ดีที่สุดของฉัน ฉันมีจิตเศรษฐี ฉันร่ำรวยจากการสร้างสรรค์สิ่งที่ดีให้สังคม ฉันโฟกัสไปที่การพัฒนาตนเองให้เป็นเวอร์ชั่นที่ดีที่สุด ฉันดึงดูดโชคลาภในทุกทิศทาง ฉันเป็นคนอารมณ์ดี ใครได้พบเห็นฉัน เขาจะได้รับพลังงานที่ดีจากฉันเสมอ ฉันเป็นแม่เหล็กดึงดูดลูกค้าชั้นยอด ฉันมีเงินเหลือกินเหลือใช้เหลือเก็บตลอดชาติ ฉันมีเงินมากพอที่จะจ่ายให้กับชีวิตที่ฉันต้องการ สมองของฉันผลิตเงินล้านได้อย่างไม่มีวันสิ้นสุด ฉันอนุญาตให้ตัวฉันเองเป็นคนมั่งคั่ง ร่ำรวย ฉันเสกสร้างชีวิตใหม่ด้วยตัวของฉันเอง ฉันรักตัวเอง ฉันเก่งและสุดยอด ฉันเปล่งประกายออร่าในทุกที่ที่ฉันไป ธุรกิจของฉันทำให้ฉันหาเงินได้อย่างมหาศาล ฉันเป็นนักให้โอกาสตัวเอง ฉันเป็นนักลงมือทำ ฉันเปิดรับโชคลาภแล้วในเช้าวันนี้ ฉันมีข่าวดีด้านการเงิน เงินเข้ามาหาฉันง่ายๆ สบายๆ ทุกสิ่งที่ฉันต้องการเข้ามาหาฉันในเวลาที่เหมาะสมเสมอ ฉันเป็นคนประสบความสำเร็จในทุกด้านของชีวิต ฉันเป็นคนประสบความสำเร็จด้านการเงิน ฉันเป็นคนประสบความสำเร็จด้านการงาน ฉันเป็นคนประสบความสำเร็จที่มีสุขภาพแข็งแรง ฉันเป็นคนประสบความสำเร็จที่มีความสุข ฉันมีอิสรภาพในชีวิตและอิสรภาพทางการเงิน ขอบคุณ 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 ขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีนะคะ ขอให้เงินทองหาง่ายสำหรับคุณเช่นกันค่ะ